เคยได้ยินเรื่องตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่บนหลุมศพในสุสานที่อเมริกาไหม ตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ในคลิปที่ Clean Girl เจอบนหลุมศพใช่ไหม ใช่ มันคือตัวเลขที่มีความหมายลึกลับซ่อนอยู่ มัน ตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรอ ตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เชื่อกันว่ามันเป็นตัวเลขนางฟ้า หมายถึงการนำทางและการเริ่มต้นใหม่จากพระเจ้า แล้วมันยังมีความหมายแอบแฝงในภาษาเกาหลีด้วยนะ มันมีความหมายในภาษาเกาหลีด้วยหรอ ในภาษาเกาหลีชอนซาแปลว่าเทวดานางฟ้า และตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ก็อ่านออกเสียงว่าชอนซา อ่า ออกเสียงเหมือนกัน ถูกต้อง มันเลยใช้แทนกัน ถ้าอย่างนั้นหลุมศพที่มีตัวเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ก็หมายความว่าการไปสู่สวรรค์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าใช่ไหม ไม่ได้มีความหมายชัดเจน แต่คาดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น อืม น่าคิดนะเนี่ย